กล้วยปิ้ง ธุรกิจใหญ่โตทำไม่ทัน กล้วยปิ้ง มันปิ้ง ขนมครก อุ้ย หลายอย่างเลย ทุกคนผอมหมดเลย
อบซาวน่าครับ กินได้เลย
นี่ตังค์อยู่นี่พอไหม เอาไอ้นั้นให้ป้าอันหนึ่ง เจ้า นี่ นี่ นี่สตางค์
อันนี้ 20 บาท
เอาสองอันเลย จะไปทำคอนเทนต์ ขอดูนี่หน่อย
เอาได้เลยครับ
เขาเรียกมันอะหยังเจ้า
มันสำปะหลังนะฮะ แต่เป็นพันธุ์ลายเหลืองฮะ
น้ำกะทิเจ้มจ้นเลย เดี๋ยวก่อน ติดใจเขา ตอนแรกว่าไม่ลง
ครับผม
นี่ที่ให้ชิมนะ สวยมาก อร่อย กะจะนั่งรอกิน สุดท้ายต้องกระโดดลง
ทนไม่ไหวเนาะ
นะ แนวแซ่บเนาะ โอ้ย ให้กล้วยอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนักนะเจ้า คนคงมาถ่ายรูปเยอะเนาะ ถ่ายวิดีโอเยอะเนาะ
ครับผม เยอะครับ
โอ้ย สวยมาก อยู่ตรงไหนนี่ ตรงบ้านเบ้อ
บ้านเบ้อ แยกสะเมิงครับ
เออ แยกสะเมิงนะคะ แยกสะเมิง บ้านเบ้อ ร้านอะหยังเจ้า ชื่อเปิ้น
บ่มีชื่อร้านครับ
อ๋อ บ่มี ร้านกล้วยปิ้ง มันเผา กล้วยปิ้ง มันปิ้ง โอ้ นี่ทุบแล้วเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ ว้าว ขายเป็นขีดหรือเป็นชิ้น
ชิ้นครับ
อ๋อ เมื่อกี้เขาเอาไปกี่ชิ้นไม่รู้
ก็หนึ่งชิ้นครับ
อ๋อ
พอหรือเปล่าครับ
มันหลายอย่างเนอะ กินข้าวก็อิ่มมาแล้วเนอะ
ถ่ายได้เลยครับ
นี่ขนาดเกรงใจนะ
อ๋อ เลยครับ กันเองเนี่ย เข้าร้านมากับกันเองเลยครับ
มันสวยมาก
ครับ
นี่คือมัน มันสวยมาก เราต้องรักษาระดับไฟได้ดีเนาะ
ครับผม
ขี้เถ้า ขี้เถ้าต้อง โอ้โห มันย่างทุกวันมันก็รู้ปริมาณมัน
รู้ครับผม รู้
ว่าเราใส่อันเล็กอันใหญ่เราจะเอาออกตอนไหนเนาะ ครับ ตอนนี้โหนกแก้มกำลังร้อนระอุ ทุกคนเข้าซาวน่าผอมกันหมดละ
ครับผม เฉพาะเมีย เมียนี่
ผอมแล้ว ตัวเล็กเลยนั่นน่ะ
ครับ เมียนี่ผอมมาก
เขาพรีเซนต์เมียเขาด้วย เฉพาะเมีย เฉพาะเมีย นี่กล้วยตากอยู่หางดงนะเจ้า นี่กล้วยหางดง บ่ใจ้กล้วยตากเนอะ อ๋อทำซ้อนกันอย่างนั้น แล้วก็แพ็คถุง
แพ็คใส่ถุงแบบนี้ฮะ
อ๋อมันก็หมาไว้หมักไว้เลยเนาะมันก็
ครับ
อร่อย อ๋อแล้วเอาลงงานโอ้มันก็ดูดเข้ามาฉ่ำเลยแหละ
ทำครับ ฉ่ำมาก
โอ้บะหวงเลยเนอะ
ฉ่ำมากฮะ
โอ้ฉ่ำ สุดยอด เออแล้วก็หมักไว้อย่างนี้มันจะไม่อร่อยได้ยังไงถึงว่าคิวยาว
ครับ
โอ้พี่เขาจะทุบๆแล้วก็หั่นซ้อนกัน เสร็จแล้วก็เอาลงน้ำลึกน้ำกะทิลึกๆเออน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วม
น้ำลึกๆท่วมเลย
หางดงน้ำไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่บ้านนี้ไม่ท่วมครับ
เออ ไม่ท่วมมันอยู่คนละโซนเนาะ
อ่า
มันไม่ใกล้ริมปิงเนาะ
ริมปิงนี่แถวน้ำนะเทียบน้ำปิงนี่เรียบร้อยหมดฮะ
เออ โอ้ยงามปลาล่ำปลาเหลือเนาะ
เคยกินข้าวเหนียวหรือยังครับ
เหนียวอะไรคะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
เฮ้อ อยู่ไหนอะ มีขายด้วยเหรอ
อร่อยมาก
ไส้อะไรคะ
มีเผือกกับมันครับ
เอาเผือกอันเท่าไหร่คะ
3 อัน 20ครับ
เอาเผือกมา
ลองชิมก็ได้ครับ
ไม่ลองเลยอะซื้อ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอา40 บาทสิเอาแต่เผือกอย่างเดียวนะ
เอา 40 เอาแต่เผือกอย่างเดียว
อืม
ครับผมเอาอันนี้แถมให้นะครับ
โอ้ขอบคุณมาก ไม่ซื้อก็ยังให้กินพอซื้อปุ๊บแถมอีก
ครับ ไม่เป็นไรวันหน้าผมได้
มันก็
เดี๋ยวค่ะ เอารอออกอะไรอ่ะ
โคกร่อนโคกร่อน
น้องทรายน้องทรายขนมพวกว่างก่อน
บอกว่างเตื้อรอออกทุกคนอยู่สองกล้อง แต่ว่าได้เลยรอก่อน
แต่มันมีแล้วบ่
โอ้ได้รอหน่อยรอ
รอร่อนก่อนให้สมชื่อโคกร่อนโอ้ไอโคกร่อน โคกร่อนมันต้องร่อนสมชื่อใช่ไหม
ค่ะ
ร่อนแล้วร่อนแล้ว ถ้ากินไม่ร่อนเราก็ร่อนเองนะ ร่อนจะร่อนแล้วร่อนแล้วอลังมาก อู้ต้องใช้ช้อนเขียวแบบเราเนาะ สมัยก่อนเนาะ
ค่ะ
สแตนเลสมันติดหรือว่าไง
อ๋ออันนี้มันคมค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
เจ้าที่เดียวกันเจ้า ที่สั่งไว้สองอันค่ะ เจ้า ก็ได้ค่ะ
อยากดูนี่
อันนี้แป๊บนึงค่ะ
ยังบ่ได้เตื้อ โอเคสวยปิดเลยค่ะปิดเลย โคกร่อนโคกร่อนเพราะว่ามีสองหน้านี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเช็ดก้นมันขนมเช็ดตูด ทางใต้เขาเรียกขนมเช็ดตูด อ๋อ เขาต้องเอาอะไรมาปิดไว้
กระจายความร้อน
โอ้ กล้วยจ้ะ กล้วย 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 กล้วยปิ้ง
มาน้ำแค่นั้น ผมก็ได้
กินกล้วยปิ้งจะได้กล้วยกล้วย ชีวิตกล้วยกล้วย มัน 5 นาทีก่อเจ้า
คนละพันธุ์ สายพันธุ์ คนละสายพันธุ์อะ
อ๋อ
มันเหมือนกัน แต่คนละสายพันธุ์นะ
ปลูกบนดอยหรือบ้านเรา
บ้านเราเนี่ย
อ๋อ กล้วยปิ้ง ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ โอ้ ยังกับเข้าซาวน่าเลยนะ อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แสบโหนกแก้มเลยอ่ะ สุดยอด กล้วยปิ้งจ้า กล้วยปิ้ง มันคือกล้วย มันปิ้งค่ะ มันปิ้ง มันสำปะหลัง
ขอเบอร์หน่อยสิ สั่งแกร็บให้หน่อยได้ไหม สั่งแกร็บไปส่งที่ก่อสร้างได้ไหม
นี่เขาไม่ได้ทำแกร็บมั้ง ไม่ อ๋อ ดี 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 ดี
หมู่บ้านสุวรรณอ่ะ
ก่อสร้างนี่ผมต้องแจ้ง
หนมครกร่อน หนมครก เอาอีกหน่อย 15 นาทีได้ไหม
เอาอย่างเดียว
ต่อถาดอ่ะ
บัตรมาถึงเดียว
ทำไม่ทันอ่ะ โอ้ ขนาดเรามาแป๊บเดียวเรายังรู้สึกว่าน้ำหนักเราจะลดนะ
อ๋อ พอดีผมบ่ได้ส่งอะครับ
บ่ใจ้ มันฟังก็จะขอเบอร์แล้ว แกมาเอา
อ๋อ แค่มาเอาอะ แค่มาเอาเนี่ยฮะ อ๋อ ได้ครับ ขอบคุณ แค่มาเอานะฮะ ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมนะครับ
มันร่อนจริงอะ น้ำมันพืชเหรอคะ
อ่า
ขนมครกร่อน ขนมครกหางดงค่ะ แยกอะไรนะเมื่อกี้ แยกหางดงเหรอ
แยก
เออ แยกสะเมิง โอ้ย คิวยาวสมราคา ขนมครกร่อน ร่อนจริงๆ นะเจ้า ขนมเช็ดตูดค่ะ ขนมเช็ดตูด ขนมครกนี่แหละ ชิมไปพูดไป ถ่ายรูปไป คำใหญ่ๆ ก่อนนะ
อิ่มพอดีใช่ปะ
กล้องก็กล้องเรา มือก็มือเรา ปากก็ปากเรา กินไปพูดไป
ก็ไอ้อะ
อร่อยนะ หอมเนาะ อร่อยค่ะ อร่อย หางดง แยกสะเมิงก่อน แยกสะเมิง ขนมครกร่อน นี่กล้วยหรือว่าปลาสลิดเนี่ย โตมากเลยเนี่ย
ลูกใหญ่นะ
เออ ลูกใหญ่เต็มจอแล้วก็ย่างแบบสุกถึงอ่ะ ไฟเขาดีอ่ะ กล้วยทับ กล้วยทับที่
ขอยืมเมมโมรีนิวยอร์ก
หางดง
อะไร เมมโมรีนิวยอร์ก
เมมโมรี ฉันก็งงว่ามันพูดอะไร เมมโมรีนิวยอร์ก
ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษ
Oh my god. Oh my god มันใหญ่ดีเหลือเกิน และที่แน่ๆ กล้วยฉ่ำมันไม่สุก มันไม่ดิบ คือเขาคัดกล้วยได้ดีมาก โอ้ ชอบ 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 เอาเบอร์เข้ามาแล้วแหละ กินให้อ้วนไปเลยค่ะ ตาปิดเมื่อไหร่ค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินกลับ กล้วยทับกล้วยปิ้ง โอ้โห ร้านเขาสปอร์ตมาก แค่ให้ชิมนะคะเนี่ย แค่ชิมนะเนี่ย โอ้ ร้อน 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 วางที่เข่า ร้อน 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 ข้าวเหนียวปิ้ง ไส้เผือก แตนแตนแตน โอ้ย คิดถึงคนชอบข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกจังเลย น่ากินมาก แล้วข้าวเหนียวสวยมาก นุ่ม นุ่มละมุนปากอีกแล้ว สามอัน 20 ป่ะ เผือกก็แพงแล้วนะทุกวันนี้ นี่ นี่ ดูเนื้อเผือก เขาใช้เผือกอ่อนนะ เผือกที่ไม่แก่จัดอะ นี่ โอ้ย มันสวย มันงาม มันน่ากินนะเจ้า ลำขนาด กินข้าวนึ่งเนี่ย ฝนไม่ต้องตักข้าวนะ แต่ว่ามีข้าวเหนียวปิ้งตั้งเจ็ดห่อ จะไม่ซื้อลุงแกได้ยังไง แกยื่นมาให้อ่ะ ให้กินอ่ะ โดยที่ว่าไม่หวงของอ่ะ แล้วดูปิ้งอะ ปิ้งงามมาก